สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะคลิปนี้นะคะ เราอยู่ใน Free Fire แบบที่เคยเล่นกันเลยนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคทุกคนเราก็ไปดูกันเลยค่ะ เหมือนคลิปนี้เห็นมีทุกคนบอกว่าเห็นกางเกงในอยู่ข้างในกระโปรงนี้แล้วนะ ก็เลยแบบเราจะมาเปลี่ยนเสื้อเป็น
Climbing those stairs.
ตัว คาเพลลา ตัวนี้เลยนะคะทุกคน น้องน่ารักมากเนี่ย มีเอฟเฟกต์เต้นด้วยดูสิโอ้โห นี่มัน ไหนขอดูตัวนี้กันก่อนนะคะ ชื่อว่าลูน่านะ เป็นตัวละครที่พันเคยแต่งไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองแต่งแบบนี้ให้ดูก่อนนะคะ มาที่แต่งตัวนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อ ปัจจุบันไม่สามารถใส่ฟรี เอาอย่างว่า ไม่ได้ บอกว่าอันนี้สามารถเลือกรองเท้าได้นะ ใส่รองเท้านี้กันเอาดิเสื้อ เอาเสื้อตัว อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเสื้อตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้ เอาตัวไหนอ่ะ เออตัวนี้ดีกว่านะ เราจะมาลองใช้ตัวละครนี้กันนะ โอ้โห สาวนี้ไม่น่าได้
I won't let you suffer.
ชอบนะเกโรลีน
Who's coming to my concert?
หรือว่าใช้ดีๆคาเพเลย เออใช้นี้กันเอาไหม มีตัวละครมีสองมีอีกอันหนึ่งนะตัวละครเนี้ยเอาไหม นี่อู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 พอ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  แรงมันไหมเนี่ยมาคุณอ่ะนั้นเดี๋ยวเราใช้แคโรลีนไปก่อนแล้วกันนะ ไปดูกันเลยค่ะโหมดที่เราจะเลือกคือโหมด 4v4 เหตุใดถึงเล่นโหมด 4v4 คะก็เพียงเพราะว่า 4v4 นะคะเล่นง่ายแล้วก็สบายมากค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าแบบ ให้มันแบบเป็นนี่เลย กวนคือไม่กวนใจเลย ต้องชอบโหมด 4v4 มากแต่ถ้าจะให้เลือกง่ายๆคือโหมดทั่วไป มันที่โหมด เกาะสวรรค์ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้คือโหมดเกาะสวรรค์ นี่คือโหมดเกาะสวรรค์นะคะทุกคน แมนจะมีเป้าหมายมาให้เราแล้ว เดี๋ยวเราจะแบบเอาไปแกล้งคนกัน นี่แหละนี่แหละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เขาบอกว่าให้เราลงจากเครื่องบินได้แล้วงั้นเราลงไปก่อน รอบนี้พันห้ามสาวีนะ ไปไปไป เข้าไปในบ้านก่อน อุ้ย อย่างดีเลย อุ้ย เอาไปก่อนชอบป่ะปืนนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้ต้องจัดการผู้หญิงคนนี้ก่อนแหละ ดื้อ เอากล่องพยาบาลมาก่อน จริงดิเขามีกล่องพยาบาลหมดแล้ว ไปดูกัน ขั้นต่อไปคือเราจะต้องเดินขึ้นไปด้านบนกันนะ เออปืนนี้ก็ดีนะ นั่นไงนั่นไง อยู่นั่นอยู่นะ
Double kill.
โอเค
Triple kill.
เรื่องคนอย่างฉันเหรอคะ ขอโทษค่ะพี่น่ารักไม่ต้องมาเรียกฉันเลยนะ คามีคอมเมนต์หัว บาการค่ะทุกคนกิจกรรมต่อไปนี้อาจจะทำให้ทุกคนนะคะอุ๊ยข้างล่างก็คือเราจะต้องมาแอบตรงนี้กัน เล่นคนอย่างฉันแต่ทำไมไม่ไปเล่นกับคนอย่างคนอื่นล่ะคะ
Quadra kill.
เนี่ยทุกคนดูเขาไม่เล่นกับคนอื่นนะแต่มาเล่นกับฉัน ไม่แคร์ค่ะ หมดได้หมดค่ะ ไปดูแล้วกันนะว่าใครรอดกว่ากัน อีอี ฆ่าคนมาได้ตั้งเยอะแน่ แต่ละคน มึงเข้ามาที หมัดกันแล้ว นี่คือบ้านที่เราเคยเล่นกันนี่หว่า เฮ้ยวันก่อนนี้นะ อุ้ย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  เอาดิ อย่าหนีนี่แน่จริงก็อย่าหนีสิหนีเหรอ
Dominating.
ได้คิดว่าตัวเองเก่งจริงอะทำไมต้องหนีอะฮะ อุ้ยปืนนี้ดีนะ มีอันนี้ด้วยเอามาเลย เราจะไม่ยอมให้เรามาใครมาฆ่าเราเราจะไม่ยอมให้ใครแต่ต้องที่จะฆ่าเราให้ได้อะค่ะ จึ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะนี่เป็นที่ที่ดีหรือไม่นี่ อ๋อลืมไป เดี๋ยวก่อนนะเราแบบนะคะเหลือแล้วค่ะเหลือ35คนเราต้องไปหาใครอะ ไม่มีใครให้ฆ่า นี่หว่าเราจะไปหาใครฆ่าล่ะแต่ตอนนี้มันจะต้องแบบสุ่มแล้วกันนะ เราลองไปที่เป็ดหัวน้ำกัน แน่ใจมั้ยมาว่ายน้ำเล่นกันฉันชอบว่ายน้ำเลยเนี่ย วิสระน้ำแค่นี้คงว่ายไม่ได้ถ้าเป็นชีวิตจริงฉันเอานะ แม้สระน้ำมันยาวดี ชอบเล่นน้ำมาก ชอบว่ายน้ำ เอาไว้ ช่วยคนก็ไม่ได้ละ อ่ะ แป๊บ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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยแป๊บ มีคนบอกว่าอยากเก่งกับเราก็จัดให้ครับน้องอยากเก่งกับพี่เหรอฮะฮะหืม
Unstoppable.
หืม หืมอยากเก่งกับพี่ใช่ปะขโมยปืนนี้มาเลยดีกว่า อยากเก่งกับฉันดีนะฉันก็จัดให้ คนต่อไปที่เจอมันเจอรถมันไม่ต้องขับไปไหนแล้วขับไปนู่นเลย มึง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 โอ้เราขับรถไปไหมวะเนี่ย จื้อปื้ม มีแป๊บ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 ได้ข่าวว่าอีแก่นี่เล่นเก่งนะ กูไม่รอดแน่ กูเล่นเก่งเหมือนกัน เอาดิ เอาดิ นี่เป็นตัวละครที่เขาต้องใช้เลยนะเนี่ย
Rampage.
เอามาเลย นี่ก่อนมาทำพยาบาลเอาอันนี้มาด้วย โอ้ยหยุดตีกันหยุดตีกัน กูไม่ได้เตะกับมึง จึ๊บจึ๊บ
Killing spree.
โอ้ยมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
Killing spree.
โอ้ย โอ้ย มันต้องทำที่บังไว้บังเนี่ย นี่แน่ บังไว้เลย คิดว่าเก่งจริงก็ทำแล้วกัน แกไม่รอดแน่ ถ้าเกิดแกเข้าได้ฉันจะฆ่าแก เอาดิ ยิงกันเลย ฉันก็มาแล้ว
Killing spree.
ยิงกันดิ ยิงกันต่อหน้าฉันได้ไหมอยากเห็น เฮ้ย ใครยิงวะ สวัสดีครับ
Killing spree.
เฮ้ยเอาดิ ขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยใครวะ ใครวะ ใครวะ เอากิ่งกับเรา เอาดิ ไม่กลัว แน่จริงก็อย่าหนีดิ ฮะ ถ้ากลัวใช่ไหมก็อย่าหนีสิ
Killing spree.
เนี่ยฉันถึงจะเรียกว่าไม่กลัว หาคนอื่น เราจะเอาลูกศร รู้แม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดีอย่างไร ไม่รู้ ดูแลที่ฉันรู้ รู้แม่ไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รอดแน่ เฮ้ย เฮ้ย ไป คิดว่าเก่งจริง
Killing spree.
หน้าอีกคนนึง
Killing spree.
โอ้โห รู้แม่ แล้วจะเขียนให้ดีอย่างไร โอเค กระเป๋าเต็มแล้ว ไปหาพวกที่จะฆ่าเรากันนะ แล้วเราก็จะที่ไม่ยอม เราจะไม่ยอมพวกเขา ให้พวกเขามาฆ่าคนไร้กายหรอก เฮ้ย ดูนี่ เราคงอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วมั้งนะ เมื่อก่อนนะคือพันเล่เป็นคนที่เล่น Free Fire ไม่เก่ง พอดูไปเรื่อยๆก็แบบเล่นเก่งขึ้นเลยอะ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนยิงกันอยู่นะ อย่ายิงเรานะ
Killing spree.
นี่ข่าวว่าเล่นเกมเก่งนะ ไอ้กาก
Killing spree.
ใครกากคะ
Killing spree.
โอเค เอาไปเหรอ เอาไปเหรอ หืม มันโดนทีนึงหน่อยนะ เอาดาบไป รอด บอกแล้วไงว่าคนอย่างฉันนะ มันเก่ง เก่ง เก่ง เก่งทั้งตัว ก็ถ้าเพื่อนๆชอบโหมดนี้กันนะคะ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เพราะว่าพาเนี่ยนะลงคลิปมาตั้งหลายรอบแล้วไม่มีใครกดใจเลยแล้วก็ไม่มีคนดูเลยอะ ฝากกดติดตามหน่อยนะ ขอให้ถึงแสนใจไปไว้แสน แสนกลางหมื่นล้านพัน ผู้ติดตามเป็นล้านแสน ขอให้ได้เป็นคนดังสักทีนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ